กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ รถบรรทุกดีๆ ช่องทางการติดต่อนะครับ สังเกตดีๆอยู่บนหน้าจอของท่านมีทั้งเบอร์โทรและ ID Line สำหรับวันนี้นะครับ พามาชมรถ Mercedes-Benz 230e W123 นะครับ รหัสตัวถัง รถสีไข่ไก่นะครับ ยางใหม่ 4 เส้น สีหลุดล่อนตามระยะเวลานะครับสำหรับคันนี้นะครับจดทะเบียนปี 2524 นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเครื่องมาแล้วนะครับ เครื่องเป็นหัวฉีดนะครับ เครื่อง M ตอง 1 รหัสเครื่องนะครับ รถพร้อมใช้นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถน้ำมันล้วน ภายในเดิมๆนะครับ สนใจเข้ามาดูรถได้นะครับ มาไม่ถูกเข้ามาใน Google Map พิมพ์รถบรรทุกดีๆ กดนำทางมาได้นะครับ ภายในหนังเบาะหนังนะครับ สวยๆนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับสำหรับคันนี้นะครับทางร้านตั้งราคาไว้ที่ 125,000 บาทนะครับขายเงินสดนะครับ เครื่องดีมากนะครับ ขับระยะทางไกลๆได้เลยนะครับ สนใจยังไงทักถามได้นะ ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ทั้ง 2 ช่องทางทางร้านด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ